ทีมข่าว 7HD ได้คัดสรรรวบรวมที่สุดข่าวใหญ่ปี 2568 วันนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกนะคะ สงครามระหว่างไทยและกัมพูชาผ่านมาเกือบ 5 เดือน จนถึงตอนนี้ความสงบสุขและก็สันติภาพยังไร้วี่แวว ทิ้งไว้เพียงคราบเลือดและคราบน้ำตานองผืนแผ่นดินค่ะ
ถ้าฮุนเซนอยากได้อะไรอ่ะให้ก็ให้บอกถ้าจะเอาอะไรจริงๆอ่ะให้บอกอิงได้เลยยกหูบอกก็ได้ เห็นใจหลานหน่อยเพราะว่าตอนนี้ คนในประเทศไทยอ่ะเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว ไม่อยากให้อังโคไปฟังฝั่งตรงข้ามกับเราเพราะแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะเป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย
คนนั้นล่ะคะ
ปลายสายหายนะ อังเคิลหักเหลี่ยมโหด ปล่อยคลิปเสียงสุดฉาวเขย่ารัฐบาลแพทองธารไม่ใยดี สิ้นสุดสัมพันธ์ เพื่อนรักเพื่อนร้าย
ก็เป็นคลิปจริง เขาโกรธแล้วก็เป็นเทคนิคในการพูดหลังไมค์หลังบ้านเนาะที่เป็นการพูดแบบ private conversation นะ มันก็ไม่ได้ควรจะเอามาเปิดเผยนะ
ศึกสองตระกูลกลายเป็นสงครามแห่งปี ระหว่างไทยและกัมพูชา สังหารคนไทยผู้บริสุทธิ์ เป็นโศกนาฏกรรม สุดชอกช้ำของคนไทย ความสูญเสียจากภัยสงครามต้องพลัดพรากจากนิรันดร์
มันเหมือนจะอยากยิงลงตรงไหนก็ยิงลงครับ
ทุกคนสามารถ มองไปที่หลังห้องน้ำเซเว่นทุกคนจะเห็นว่ามีต้นยางพาราหัก3ต้น ตรงนั้นแหละคือตรงที่แม่เสีย
28 กรกฎาคม ผู้นำจากสองประเทศ บินตรงเจรจาที่มาเลเซีย จับมือรับเงื่อนไขต่อหน้าประธานอาเซียน รับปากหยุดสาดกระสุนก่อนเที่ยงคืน ไทยยึดภูมะเขือกลับคืนมาได้ พร้อมปักธงไตรรงค์อีก 10 แห่งประกาศก้อง
นี่คือแผ่นดินไทยของผู้อยู่ผู้ตายที่ตรงนี้
สันติสุขคืนสู่ชายแดน ชาวบ้านผู้อพยพกลับคืนสู่ถิ่นฐาน ดำเนินชีวิตท่ามกลางความหวาดกลัว ไม่ไว้ใจสัจจะผู้นำกัมพูชา ที่สร้างภาพรับบทเหยื่อ อ้าง ถูกไทยรังแก ปิดด่าน งดทำการค้า ชนวนเหตุความวุ่นวายบานปลายจากดินแดนอีสานใต้สู่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วชายแดนตะวันออกจังหวัดสระแก้วปั่นป่วนเช่นกัน การเจรจาผ่านคนกลางไม่เคยเป็นผลกัมพูชาเล่นนอกกติกายั่วยุข่มขวัญทหารไทยด้วยการโชว์อาวุธยุทโธปกรณ์กลายเป็นไฟไหม้ฟางที่ลุกลามไปอย่างรวดเร็วจากสงครามภาคสนามสู่สงครามบนโซเชียล
ปิดถาวรไปเลยกูไม่โง่คนไทยประชากรประชาชนอยู่ติดชายแดนเขาจะเดือดร้อนกันเรื่องของมึงกูไปซื้อที่ไหนก็ได้เพราะว่าเราเลือกได้เพราะเราเป็นลูกค้าไงลูกค้าคือพระเจ้ามีเงินไปซื้อที่ไหนก็ได้
กรรมการคนล่าสุดเข้ามาช่วยหยุดสงครามครั้งนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐอเมริกาใช้มาตรการกำแพงภาษียุติสงครามรับบทผู้สร้างสันติภาพต่อสายตาชาวโลก
I stopped the war just today through the use of tariffs, the threat of tariffs. And I spoke to the prime ministers of both countries, and they're doing great.
ไม่ว่าจะกี่ร้อยกี่พันการร่วมวงเจรจากัมพูชาก็ยังเมินเฉยลอบกัดวางกับดักพิฆาตทหารไทยจนบางนายต้องเสียขา นายกประกาศฉีกสัญญาสันติภาพ
มีข้อตกลงกันไว้ เพื่อจะ เดินไปสู่ การมีสันติภาพ มัน จบลงแล้ว
ส่งท้ายปลายปีกัมพูชาปะทะเดือดเดินหน้าโจมตีไทยอีกครั้งจนทหารกล้าของไทยต้องจากไปหลังปกป้องแผ่นดินผืนนี้ไม่ให้ใครรุกราน ศึกสงครามนำมาซึ่งความสูญเสียสร้างความบาดหมางให้ผู้บริสุทธิ์ทั้งสองประเทศทิ้งไว้เพียงคราบเลือดและคราบน้ำตาจารึกไว้บนแผ่นดิน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ